ไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
หืม
ไม่ได้เป็นไร
เอาดีๆมาออกไปข้างนอกไปเดี๋ยวพากินข้าว
อ้าวไม่ได้เป็นไรไปดูหนัง ไป
เร็ว
ไม่ไป
ๆเร็วๆสิ
อะไร
ไปกินข้าวไปเดี๋ยวพาไปขับรถเล่นข้างนอก
ไม่ไป
เร็ว
ไม่ไปอ่ะ
ๆเร็วๆปะ
ไม่ไป
เอาพี่ผิดอะไรเนี่ย พี่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไปเร็วไปกินข้าว
ไม่ได้เป็นไรนี่
เออ แค่ถามเรื่องเออว่าเป้น่ารักนะเออใส่ชุดเดียวกับแฟนเก่าพี่เลยแค่เนี้ยงอนอะไรเนี่ย ไปเร็วๆแค่แซวเล่นเฉยๆว่าใส่ชุดเหมือนแฟนเก่าพี่เฉยๆเลิกกันไปตั้งหลายปีแล้ว
ไม่ไปไม่เป็นไร
วันนี้เป้น่ารักมากๆเลยไปไปกินข้าวไปเลยปะเดี๋ยวให้กินในนี่ปะ ไปดิปะกระเพาะปลาไปที่เป้ชอบอ่ะ
ไม่ไป ไปดูหนังเบาๆดิ
กระเพาะปลาเร็วๆเร็วๆเลยครับพี่
อย่าโอ๊ย
ไปแล้วครับ
ไม่ไปอ่ะโอ๊ยทำพอ